ข่าวนี้ขยี้ต่อมีคดีสะพรึงชวนขนหัวลุกเกิดขึ้นที่ชลบุรีนะคะคือมีคนไปขุดหลุมศพไร้ญาติขโมยเอากะโหลกศีรษะไปถึงยี่สิบเจ็ดกะโหลกแล้วจุดเกิดเหตุก็คือที่สุสานสว่างเหตุธรรมสถานอยู่ที่อำเภอพนัสนิคมของจังหวัดชลบุรีเมื่อวานนี้ตอนที่เจ้าหน้าที่เขารับแจ้งจากชาวบ้านนะคะเขาบอกว่ามีรถเข้ามาจอดอยู่ในสุสานพอเจ้าหน้าที่ไปถึงไอ้รถคันนั้นไม่อยู่แล้วนะคะแต่ว่าไอ้พื้นป่าหญ้าเนี่ยมีรอยเหยียบเป็นทางและเอ็นลาบเข้าไปทีนี้พอไปถึงเนี่ยตรงหลุมศพไร้ญาติซึ่งเขาฝังเรียบร้อยแล้วเนี่ยแล้วตรงหลุมศพอ่ะฝาหลุมอะค่ะมันจะเป็นฝาคอนกรีตหนาถึงสิบห้าเซนติเมตรถูกงัดเปิดขึ้นมาทั้งหมดสิบสองหลุมด้วยกันแล้วศพด้านในอ่ะซึ่งเหลือแต่โครงกระดูกแล้วนะคะอยู่ครบหมดทั้งตัวยกเว้นกะโหลกศีรษะหายไปหมดเลยทั้งสิบสองหลุมเจ้าหน้าที่กู้ภัยเขาก็แปลกใจมากแล้วเขาบอกว่านี่มันไม่ใช่ครั้งแรกด้วยนะคะเมื่อยี่สิบสี่กันยายนก็คือประมาณหนึ่งเดือนก่อนมีหลุมศพที่เพิ่งจะฝังใหม่และอยู่ตรงริมถนนสายพนัสนิคมเลยค่ะสิบห้าหลุมโดนงัดฝาคอนกรีตหนาๆอย่างเงี้ยขึ้นมาแล้วก็ขโมยเอากะโหลกศีรษะไปเหมือนกันเท่ากับว่าเหตุการณ์สองครั้งเกิดขึ้นในหนึ่งเดือนเนี่ยกะโหลกศีรษะหายไปยี่สิบเจ็ดกะโหลกแล้วนะคะเจ้าหน้าที่กู้ภัยบอกกับผู้สื่อข่าวได้ว่าก็คาดเดาได้อย่างเดียวแหละค่ะว่าคนร้ายน่าจะขุดเอากะโหลกศีรษะของศพไร้ญาติเหล่านี้เนี่ยไปทำพิธีทางไสยศาสตร์ซึ่งเครื่องรางของขลังที่ต้องใช้กะโหลกศีรษะทำเรียกกันว่าปั้นเหน่งปั้นเหน่งก็คือจริงๆแล้วจะเป็นเข็มขัดเป็นเครื่องประดับนะคะแต่ว่าในทางไสยศาสตร์พวกเครื่องรางของขลังแล้วเนี่ยปั้นเหน่งเนี่ยเขาเชื่อกันว่าก็จะให้พุทธคุณเรื่องเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์แคล้วคลาดคงกระพันมีพายกระซิบป้องกันเหตุเพศภัย ป้องกันไม่ให้คนทำคุณไสยใส่นะคะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย ปั้นเหน่งเนี่ยเขาบอกว่าเวลาจะทำเนี่ยต้องทำมาจากกะโหลกของศพตายโหงหรือว่าศพตายทั้งกลมแน่นอนว่าเจ้าของเขาไม่เต็มใจให้ดังนั้นจะต้องมีพิธีปลุกเสกทำพิธีสะกดเอาไว้ตามศัพท์ในวงการไสยศาสตร์เขาเรียกกันว่าถ้าเส้นไม่ดีพลีไม่ถูกของเนี่ยมันจะย้อนเข้าตัวกลายเป็นโทษแก่ผู้ที่ครอบครองได้นะคะซึ่งทางฝั่งเจ้าหน้าที่กู้ภัยในพื้นที่ที่เขาดูแลรับผิดชอบตรงสุสานศพไร้ญาติเนี่ยเขาบอกว่าต่อให้เขาไม่มีญาติศพเหล่านี้ก็ไม่อยากให้ใครไปรบกวนไปทำลายความสงบหลังการตายของเขาอยู่ดีดังนั้นก็เลยแจ้งตำรวจแล้วนะคะเพื่อเข้ามาตรวจสอบในจุดเกิดเหตุป้องกันไม่ให้มีคนมาขุดหลุมศพไร้ญาติเหล่านี้อีกเพราะว่าจริงๆแล้วต่อให้เขาไม่มีญาติแล้วไปขุดศพเขาขึ้นมาเอากะโหลกเขาไปมันมีความผิดตามกฎหมายด้วยนะคะผิดกฎหมายอาญานะคะเข้าไปขุดทำลายทำให้เสียหายซึ่งชิ้นส่วนศพเหล่านี้เนี่ยมีโทษจำคุกสามปีปรับอีก หกหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับค่ะ